สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมนครตะลอนทัวร์อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาอยู่ฝั่งบ้านนาสีนวลนะครับ บ้านนาสีนวลตำบลสหัสขันธ์ อำเภอ สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็น ที่ตั้งของวัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับมื้อนี้ผมอยู่ฝั่งนี่แหละครับ ผมอยู่ฝั่งวัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับ แต่ก่อนผมเคยไปอยู่พูนครับฝั่งอ่ะ บ้าน พักกาดหญ้าเก่านี่ครับมองมองเป็นต้นซ้ำสานี่ครับ ผักกาดหญ้าเก่า เคยไปอยู่หันครับทายมาทางวัดพุทธนิมิตภูข้าวให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ผมมาอยู่ทางวัดวัดพุทธนิมิตภูข้าว นะครับทายกลับขึ้นไปทางบ้านพักกาดหญ้า บ้านพักกาดหญ้านี่ย้ายบ้านนี้แหละครับน้ำท่วม นี่ครับเหลือแต่บ้านคำค่าครับนี่นี่บ้านคำค่า นี่ครับบ้านคำค่า นี่ครับตรงผมไปทายนี่คือบ้านคำค่าตอนนั้นผมไปอยู่บ้านคำค่า ผมทายมาทางพี่นะครับมาทาง วัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับก็มองเห็น อองค์พระมหาธาตุเจดีย์ชัดเจนเมื่อนี้ผมมาอยู่ด้านนี้นะครับทายกลับขึ้นไปทางบ้านคำค่า นะครับก็เห็นอันบ้านสองหลังนะครับที่ผมไปจอดรถแล้วก็ทายมานะครับอันนี้คือเขื่อนลำปาวนะครับ บริเวณบ้านนาสีนวล นะครับ ตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้ผมมา เบิ่งวิถีชีวิต นะครับทางฝั่งนี้ นะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลองลองตามชมแล้วเบิ่งครับเป็นวิถีชีวิต การหาปลาในเขื่อนลำปาว นะครับ แดดหาโมงกลัวครับกับแดดจักหน่อย นะครับเดี๋ยวผมย่างมาทางด้านนี้ นะครับ นี่ครับเห็นพี่น้องหาปลา โดยการโจมสะดุ้งนะครับยกจ้อ หรือยกสะดุ้งเล็กนะครับลงไปยกในน้ำเลย นี่ครับ นี่คือการยก ยกสะดุ้ง นะครับแต่อีสานเรียกง่ายว่าตึกสะดุ้งนะครับ ตึกสะดุ้งเล็กครับ นี่ครับสีลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็ยก นะครับขึ้นมานะครับหรือภาคกลางว่าย่อนะครับยกยอ นะครับภาคอีสานกับตึกสะดุ้งครับ นี่ครับ อันนั้นขี่เรือไปกลางด่างครับโอ้น ไปกลางด่างในเขื่อนนะครับ ได้บ่ โอ้ มันห่อนอยู่เนาะ มันไหนคือเสียอยู่ได้แล้วนะ เต้นเดาะเต้นดองอยู่เนี่ย ปลาซอยบ่ครับบ่ มาแต่บ้านใดครับ ฮะ อำเภอสหัสขันธ์นี่บ่ โอ้ผมเคยผมเคย ผมเคยไปทายทางบ้านคำค่า เพิ่นมาแต่พุ่นเด้อำเภอนามนพุ่นเด้จังหวัด กาฬสินธุ์เฮานามน บ้านบ้านสามขา เหมารถมาผู้ละห้าสิบบาท มานำกันหลายคนบ่ครับ สี่ห้าคน มาสู่มือบ่ โอ้บ่ บ้านอยู่ใกล้เขื่อนนี่บ่อึดแนวกินเนาะ บ่ <laughs> เมื่อแล้วกันยาก็ลงมาเขื่อนสิก็ได้กินแล้ววะ ผมมาอาทิตย์ก่อนน่ะ น้ำมันสิใสแท้เด้แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้คือน้ำขุ่นน่ะเนาะ ฝนลงบ่ฝนตก คันฝนตกน้ำสิขุ่น โอ้น้ำมาจากห้วย ไหลลงมาเขื่อนเฮ็ดให้น้ำเขื่อนขุ่นเนาะ อันนั้นก็มานำกันบ่ครับ โอ้ นะครับ นี่คือบรรยากาศ อะไรครับ อืม ครับ นี่คือวิถีชีวิตริมเขื่อนลำปาวบ้านนาสีนวล ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอน ประมาณห้าโมง กว่าๆเย็นๆนะครับ ก็มีพี่น้องออกเรือไปกลางด่างนะครับ แล้วก็มาตึกสะดุ้งนะครับ ตึกสะดุ้ง ในช่วงเย็นๆช่วงแลงๆนะครับ ที่เห็นรถจอดอยู่นี่คือรถที่ ลงเรือไปกลางด่างนะครับ นี่ก็มาครับยายติ๊กคือเก่านี่ครับ <laughs> ยายติ๊ก ยายติ๊กบัวลงรถคือเก่าแล้วนี่ครับนี่ นี่นี่ ยายติ๊กวันนี้วันที่สามสิบ
แต่ว่าก็นั่งนั่งเบิ่งเพิ่นอั่นโจสะดุ้งอยู่จ้ะ
อืม
หลาย
บรรยากาศดีครับเขื่อนลำปาวยามเย็นๆโมฮ้อนได้ครับนี่
อืม อากาศเย็นสบายจ้ะ แต่ว่าสินอน
ยายติ๊กนั่งอยู่ในรถนี่ลมสิพัด
แล้วไปมาแล้วไปมาสิหลับเด้อบัด
เออเย็นๆเลยนี่ครับ แต่ว่าผมก็ ถ่ายวิถีชีวิตการหาปลานะครับ
เรื่อยไปโจรสะดุ้ง
ให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ วัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือบ้านนาสีนวลครับฝั่งบ้านนาสีนวล ตรงนี้คือ วัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับนี่นี่ครับ สีเห็น องค์พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ วัด พุทธนิมิตภูข้าวครับนี่ครับนี่ครับ แต่สิมีต้นไม้บังจักหน่อยเพราะว่าผมอยู่ บ้านนาสีนวลครับอยู่ฝั่งเดียวกันครับ วัดพุทธนิมิตภูข้าวนะครับ นี่ครับถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยมองภาพออกมองภาพเข้าใจนะครับ เขื่อนลำปาว ผมก็ ว่ามันเลาะหมดแล้วครับแถวนี้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหมดแล้ว นะครับมื้อนี้ก็มาที่นี่ มาโดนเราไปนี่ครับ บ่
สี่โมงสามโมงสี่โมง
โอ้ ป่ายังท่านแลนเนาะมันเว้นอยู่
มันร้อนจ้ะ
เออ ให้ปลา เอาให้แต่เว้นเย็นๆ
มันอยู่พื้นน้ำมันร้อน ปลาข้อ เล่นน้ำก้นเพิ่นว่า
เออ
บ่กล้าลงเลย
เอาคือว่าไปเพิ่นก็ติดหลายจ้ะนะ ลงไปน้ำเพิ่นหมดแล้ว
คนละเส้นจ้ะตัวนั้นเส้นใหญ่มันลงมันเวลายกมันบ่หนัก
ฮะ
อันนี้สะดุ้งที่จะสองเส้นหา
โอ้ย่ามโยกสิหนัก
น้ำลึกมันมันเมื่อย
โอ้
ตัวนั้นของเพิ่นมันห่าง
โอ้นี่ครับสะดุ้งนี่สะดุ้งที่ นี่คือวิถีชีวิตการหาอยู่หากินครับนี่เป็นรถ ซาเล้งที่มาลงไปกลางด่างเลยครับนี่ นะครับอันนี้เป็นตะกร้าเตรียมใส่ป่านะครับ ไปกลางด่างไปยามสะดุ้งใหญ่ นะครับอยู่ในเขื่อนลำปาว มองจากฝั่งบ้านคำค่ามาจังสวยงามครับเพราะว่าสิเห็น องค์พระมหาธาตุเจดีย์นะครับวัดพุทธนิมิตภูข้าว แต่ว่าผมมานี่มาเบิ่งวิถีชีวิต นะครับของพี่น้อง นะครับบ้านนาสีนวลนะครับ ถือบ่ด้านนี้ บ่ มันนั่งห้อนอยู่หันค่ำๆก็สิถือ ลงไปเลิกๆกันแล้ว
ปลามันจบสูง
ฮะ
ปลามันจบสูง
บ่ <laughs> ปลาจบสูง ปลาเริ่มเรียนสูงแล้วบ่ เริ่มมีประสบการณ์สูงแล้ว
การหมดแล้ว
หูจักวิธีหลบหลีก
มันเรียนว่ายน้ำ
<laughs> อันนั้นงัวงัวข้ามน้ำบ่ครับเนี่ยมา โอ้นั่นเป็นฝูงวัวข้ามน้ำเขื่อนลำปาวนะครับเนี่ยไปหากิน อยู่เกาะกลางแล้วก็ย่างข้ามมา
มันไม่ลึกตรงนั้นมันมันเป็นทางเดิน นะคนยังเดินได้น่ะ
โอ้เป็นทางเดินนะครับเดินข้ามได้
ไปตรงเนินนู้นได้แล้วมาตรงเนินนี้ได้
บ่แม่นบ่แม่นห้วยบ่ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทางเดินได้เลย
อืม โอ้นะครับ วัวข้ามเขื่อนลำปาว เดี๋ยวนี้ก็ มีพี่น้องกำลังหาปลาโดยการลงสะดุ้งนะครับนี่ ลงสะดุ้งสะดุ้งเล็กครับสะดุ้งเล็ก นี่ครับ ลงไปลึกกว่านี้มั้ง
มันหนีหมดแล้วอยู่ในร่องนั่น
<laughs>
อืม เหม็นเหม็นแต่ละตัว
ปลาตายบ่ครับ